เอ้ยมึงเป็นแบบนี้ไหมแบบลูกอมมากินมันหอมๆอ่ะเอามาเป็นยาหม่องแทนอ่ะ
ไม่ไม่
เดี๋ยวก่อนนะน้อง
ไม่ไม่
เอ้ยโย
มึงเอาอะไรมาทำอะไรนะ
กูดมลูกอมอยู่พี่
ดมลูกอมไอ้เหี้ยแทนไปยาดมกูเดี๋ยวจะเชื่อวะ ไหวปะน้อง
ทำไมไม่แบ่ง
สมอง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ย
จะเอาไปอมหรือเอาไปดมอะ
กูลืมไปกูมีเมนทอสด้วยว่ะ เอ้าหาย
เชี่ย แป๊บหนึ่งนะ กูมีไอ้ตัวอมไอ้กาแฟอ่ะ เออแป๊บหนึ่ง เออเอาปอนมีเปล่าปอนมีเปล่ามีป่ะอมอ่ะมีป่ะ ปอนมีป่ะ
มีมีมี
เอออมอมอม
เร็วๆดิอีมึงเชิญกันเร็วเลยดิตาบมาดิ
นี่ไง
อ๋อเนี่ยมันขึ้นเสนอครับวันนี้ละเออไอ้เหี้ย
แม่ อีสัตว์ เหี้ย
ไม่ต้องเชิญกูเข้าเองได้สัตว์
ไม่อยากเชิญอยู่แล้ว
เออกูออก
แป๊บนึงกินกระดูกหมู
กูว่าแล้วมึงแหน่ให้ใจกูพออยู่ไอ้เหี้ย
อ้าวโอ้ยอร่อยอร่อยห่อเลยลุงเจ้าลุง
โอ้โห ใจ
มึงอยาก
จอเลยอะฮะ
เปิดประตูรอ
มึงอยากเห็นไหมว่ามันมีเยอะแค่ไหนไอ้สัส
อ๋อ
มึงปิดไมค์ใน Discord ด้วยไอ้เหี้ย
เดี๋ยว ไม่ปิดไมค์วะ พี่เกดไอ้เหี้ยยังไม่จะปิดไมค์เลย
ก็กูบอกว่ากูกินกระดูกหมูอยู่
เอเอกระตุกเอกระตุก
ก็ก็ปิดไมค์ก่อนไง
ไม่เบล
ปิดไมค์ดิ
กูอะไรนะวอวอ วอเฮเว่นเหรอ
ใช่
วอไฮ
วอลเฮเว่น
เออ วอเฮเว่นใช่ปะ
วอเตอร์ไวท์
วอเฮเว่นกูเข้า
เตอร์เมลอน แปม
ไอ้กิจไอ้กิจคือตัวไหนนะไอ้กิจหน้าเหลือง
แปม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 ไอ้กิดหัวเหลืองไง
กูสีเหลือง
หน้าเหลือง
yellow
Yellow
ไปเลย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 
ไปกันแมว เต้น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 
ไอปอนกูกดไม่ติดอ่ะ
เต้น เต้นเต้นเต้น
ผมกดไม่ติดเหมือนกัน
โอ้ยเหี้ยขอคีย์บอร์ดมึงพังไอ้สัส
เต้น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  เต้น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 
เฮ้ยเหี้ย
มาดีมาดีมาดี
เต้นเต้น
เอ๊ะรอบนี้ไม่ได้แดกกูไอ้สัตว์
มันไม่ได้
โอ้ก็ไม่ต้องบน
บ้าไง
ช่วยด้วย
ผมบ้าไง
ช่วยด้วย
หาอะไรท
อะไร
ช่วยด้วยช่วยด้วย
โยนโยนโยนสวย
ผมเลยจะบ้าตายตอนเนี้ยผมเลยจะบ้าตาย
อะไรวะ
เกือบไปพี่ชายเกือบไป
อ้า
เอาหน่อยเอาเฉยเลย
ช่วยมาหน่อยไอ้เหี้ยเออ เจ็บแม่นะ
พี่กุย
เอ้า
เอากระโดดกระโดดกระโดด
เอาเอาแล้วไอ้เหี้ย
เอาทุกคนมันโอม
ไอ้เหี้ยแต่ละคน
มันโอมเข้าไปได้ยังไงวะ
จะบ้าตายแล้วพี่ไม่ไหวแล้วผมน่าจะบ้า
มันโอมมันโอมเข้าไป
แต่ละคนแต่ละองค์นี่
มันโอมขายกูเข้าไป
จิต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 
อย่าอย่าอย่าฉายไฟใส่มัน
โยน
กูฉายใส่แม่งเลยมาดิเหี้ย
เออ
โอ้ยเหี้ยอืม อืม
ขึ้นที่สูงขึ้นที่สูง เชี่ย
นั่นตาย
กูได้กินกระดูกหมูก่อนละ
กูเก็บเองก็ได้ มีมีอะไรไหมโอเค
แต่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  เฮ้ยเปิดฉายสองศพดิ
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าเลย
เกิดอะไรขึ้น
กับพี่ตาแป๊บเดียวเจอไอ้ตัวดวงตา แม่งตายห่าเลยโหเพื่อนกู
อ๋อ พี่กินโดนคนเดียว
จะตอบว่าใช่ก็ดูแปลกๆนะแต่ว่ามันใช่อ่ะ
ใช่ เหลือที่สามเซนเนี่ย
เท่าไหร่
ไม่น่าเลยพี่กินไม่น่าเลยไม่น่าจับไปไว้เลยพี่กิน
เอา
โอ้กิดไอ้เหี้ย
โอ้ยตูดพี่กินงดงามเหลือเกิน
กูแค่อยากกินกระดูกหมู
ไอ้มิน
อยู่นี่อยู่นี่
เฮ้ยเหี้ย
มึงเดินผ่าน มึงเดินผ่านมันทำไม
เฮ้ยตายเหรอ
ยุ ใช่ตาพี่
มึงด่าว่าอะไรอ่ะ
ไอ้ตาพี่อะไรเหี้ย
เฮีย
โคตรแม่นเลยเหี้ยโคตรแม่นเลย
แน่นอนกูแม่ง
กูจุ๊บมัวดิเหี้ย
เอ้ย เชเอจุกู
ปัดยังไม่ทัน
เอาไปใช้อ่ะ
มานี่ทุกคน
ถือไว้ดูแบตด้วย
ตามมาเด็กเวร
โอ้ยไปใช้ประคำประ
หลบไปดิ หลบไปดิขอเข้าผับหน่อยครับขอเข้าผับ
ได้ครับได้ครับ เฮ้ยไม่ไม่มีมารยาทเลยสัตว์ไม่ขอก่อน
ควายเฮียไอ้พวกนี้มีมันยาก
เปิดเลย
กูมีหางไม่ฉี่ก็บุญแล้วไอ้เหี้ยเอ้า
เฮ้ยกูโดนอะไรอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เสีย
ช่วยด้วย
โยนโยนโยนสวยเหี้ย เออดีเหี้ย
อะไรวะ
เกือบไปพี่ชายเกือบไป
อ้า
เอาหน่อยเอาเฉยเลยเหี้ย
เหี้ย ช่วยมาหน่อยไอ้เหี้ยเออ แม่ง
พี่กูไอ้เหี้ย
เอ้า
เอากูโดนกูโดนกูโดน
เอาเออไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแต่ละคน
เอาทุกคนมันโอมมันโอมเข้าไปได้ยังไงวะ
มันโอมมันโอมเข้าไป
แต่ละคนแต่ละองค์นี่
นี่ไง
โดนแล้ว
เฮ้ย
อีกตัว
โดนแล้ว
ไอ้เหี้ยมัน
โอ้โห
โดนแล้ว
โอมเข้าไปได้ยังไงวะไอ้
เตี้ยแค่นี้ยังกู
โดนเอาโดนอมใคร
เหี้ยมันใหญ่ขนาดนี้มันโอมเข้าไปได้ยังไงเชี่ยมันโอมโอ้มันโอมเข้าไปได้
อ่ะ
เอาโดนอมใคร
ยังไงวะไอ้เหี้ย
ไอชิ้นนี้เดินมาโดน
มาได้ปะมาได้ปะมาได้ปะ
โดนอมใคร
เชี่ยมันสองที่เลยอ่ะ
กูเดินผ่านเมื่อกี้นี่มันกูไม่เป็นไรวะ ตึงตึง
น่า
ไหน
ตึงตึง
ไม่
ไหน
ตึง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 
โอมไปได้ไง
ไหน
ตึงตึงมือมือกู
แต่ แต่แต่หน้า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 
แน่
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จิตจิต จิต
อย่าอย่าอย่าฉายไฟใส่มัน
เหรอ
กูก็ฉายใส่แม่งเลยมาดิ
เออเฮ้ยเหี้ยกูที่มึงตายเลย
จะจะให้ไปได้ไงวะกูถาม
ไอ้เหี้ย
ไม่สูงไป
แม่
กูเดินถามว่ามึงตายได้ไงไอ้สัตว์
เลยตายเลย เชี่ย
น่ะตาย
โหไม่น่าเลย
อ้าวเกิดอะไรขึ้น
ไม่น่าเลย
เกิดอะไรขึ้น
แต่พี่ตาแป๊บเดียวเจอไอ้ตัวดวงตา แม่งตายห่าเลยโหเพื่อนกู
อ๋อ
เรียบร้อยอีกรายแล้วนะฮะ
กูรู้เหตุ
เหลือแค่สองคนผมกับมิน
กูรู้เหตุผลว่าว่าทำไมต้องมีกล่องข้างบน
ไหมล่ะ โหไม่น่าเลยเพื่อนฉัน
ขอไป
โอเคเราผ่านละไอ้เหี้ย
เฮ้ยเราผ่านแล้วไอ้เหี้ยอะไรวะ